สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่ตามเคยนะครับ ห่างหายไปหลายวันห่างหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสก็เลยมารีวิวรถให้คุณผู้ชมดูนะครับ คันนี้เจ้าของเขาได้มาขายผมถึงหน้าร้านเลยนะครับ เขามาจ่ายผมขายหน้าร้านเลยนะครับของรถคันนี้ นั่นก็คือเจ้า Nissan Big-m แคปฝาแดง BD25 นะครับนะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นปีสุดท้าย เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเป็นนิสสันฟรอนเทียพอได้ปี 2541 นะครับนะ หรือปีอะไรวะ ปีคศ 1998 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเป็นฟรอนเทียนะครับ แต่ว่าได้เครื่องยนต์ฝาแดง BD25 นะครับนะ ส่วนใหญ่รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ TD27 แล้วนะครับนะ แต่ BD25 ก็มีนะครับนะ แต่ว่าค่อนข้างจะหายากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับนะพวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดีนะ คันนี้บอกเลยว่าคันซีสวยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ รถเจ้าของเขาได้มาจ่ายให้ผมขายหน้าร้านเลยนะคันนี้ นี่เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ คันนี้เขาได้มาจ่ายขายหน้าร้านเลยนะครับนะนี่เห็นไหมครับรุ่นนี้เป็นรุ่นหน้างูกนะนี่เห็นไหมสวยๆนะครับ สีสันก็ยังสวยๆนะนี่ก็ยังเดิมๆอยู่นี่ก็ถือว่าไม่ค่อยหนานะยังถือว่าเดิมๆนะครับนะก็จะหน้าสวยนะครับนี่ก็จะผมชอบก็จะหน้านิสสันฟอนไอ้ Big-M ตัวนี้นะมันสวยดีนะนี่ให้ดูมุมนี้กันบ้างครับผมนี่ทรงสวยทรงดีทรงเดิมนะครับเด้อพ่อพี่น้องเนาะนี่รถยังสวยขนาดล้อแม็กเนี่ยจะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยครับเนี่ยล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเนี่ยล้อแม็กนิสสันเนี่ยล้อแม็กเดิมโรงงานเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะมาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างนะครับเนาะพ่อพี่น้องภาษีตัวรถนะปีหน้าครับค่อยโต10 มิถุนายนปี67ค่อยโตใช้งานได้แบบยาวๆหลายปีเลยนะครับคันนี้ได้เป็นปีใหม่ด้วยได้เป็นปี41นะครับไปใช้งานนี่คือคุ้มมากเลยจับไฟแนนซ์เข้าไฟแนนซ์ก็ยังได้เลยนะครับคันนี้บอกเลยนะครับใครจะไปเข้าไฟแนนซ์ก็เข้าได้นะครับคุ้มๆนะครับให้ดูภายในนะครับผมนี่ภายในก็คอนโซลอะไรสภาพสวยดูดีนะนี่คือยังสภาพสวยดูดีนะองค์ประกอบเนี่ยแต่ว่าอาจจะมีติดลำโพงมาบ้างนะครับนะให้ดูซุ้มซอบหรือพวกนี้ครับเดิมให้ดูภายในครับรุ่นนี้เป็นรุ่นไมโค้งนะนี่ปีสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นไมโค้งครับตัวนี้เห็นไหมเนี่ยคอนโซลอะไรพวกนี้ยังสภาพสวยดูดีนะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีหักเลยนะครับนี่ครับ signature ที่นี่ครับเบาะนี่ครับเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับเป็นรุ่นพิเศษด้วยตัวนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยรุ่นพิเศษจะเป็นเบาะแบบนี้นะครับของ Nissan Big-m นะครับนะฝาแดงจะเป็นเบาะกำมะหยี่ผมเคยได้มาคันหนึ่งนะสีเขียวแต่ผมขายไป 7-8 เดือนแล้วนะครับนะนานๆทีมีเข้ามานะคันนี้เบาะสวยมากนะเป็นเบาะเดิมแท้มีลูกค้าท่านหนึ่งมาถามผมเหมือนกันนะหนุ่มขายเบาะไหมขายเบาะอย่างเดียวอะไรพวกนี้นี่แต่ผมไม่ขายนะไม่ขายแล้วจะเอาอะไรใส่นะ <laughs> ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเบาะเดิมขนาดนี้นะหายากนะครับเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานให้ดูแคปครับรุ่นนี้เป็นรุ่น King Cab นะครับแคปนั่งได้เป็นรุ่นแคปใหญ่นะครับผมนะเที่ยวก็ได้นะคันนี้พานั่งแคปไปเที่ยวไปได้ก็ได้นะครับคันนี้นะไปรถครอบครัวก็ได้นะครับคันนี้เป็น King Cab แคปใหญ่นะเด็กๆนั่งหลังกันก็ได้พาไปเที่ยวนะครับคุณตาคุณยายพาลูกหลานไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับนะให้ดูทรงนี้ครับนี่ทรงสวยทรงดีนะครับนะสีสันก็ถือว่าสวยใช้งานได้เลยนะแต่ว่าอาจจะมีรอยขนขีดแมวบ้างนะครับนี่ เนี่ยรอยพวก ขนแมวบ้างตามกาลเวลานะแต่ขายตามสภาพนะเนี่ย ให้ดูคันซีครับ คันซีก็ยังสภาพสวยดูดีนะครับไม่มีดามตัดต่อคันซีแน่นอนนะ อาจจะมีแกะสนิมขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับตามกาลเวลานะครับแต่คันซีการันตีแล้วว่าไม่มีดามแน่นอนนะครับนะนี่ มาดูมุมนี้กันบ้างครับผมนะ ฝนหากระยาตุกกับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้มารีวิวรถนี่ครับนี่ให้ดูทรงนี้กันบ้างครับผม เนี่ยทรงสวยทรงดีทรงเดิมนะครับรถมีเสน่ห์มีมิตินะครับนี่ ฝาท้ายเดิมนะครับเนี่ยนี่ ฝาท้ายเดิมเลยเนี่ยไอ้มีแบบนี้นี่เป็นขีดเนี่ยฝาท้ายเดิมเลยนะครับนะอาจจะมีตรงนี้ตำหนินะครับนี่สีผุบ้างนะครับนี่ ตามกาลเวลาแต่ถือว่ายังเดิมๆนะครับบันไดเหยียบเป็นบันไดเหล็กนะครับเดี๋ยวเปิดกระบะให้ดูนะครับ ให้ดูส่วนประกอบของกระบะกันบ้างครับผม นี่ครับ กระบะโครงสร้างเดิมนะครับหมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะ รถไม่เคยมีการบรรทุกหนักเลยนะครับผมนะ เนี่ยนี่ แม็กกเนอร์รอนกระบะยังสวยนะครับไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อนนะครับนะเพราะว่ารถก็เป็นรถแถวนครพนมนี่แหละนะครับรถนครพนมเลย นะครับนี่ให้ดูครับนี่เดิมๆนะครับ เนี่ยกระบะก็ไม่เคยมีการบรรทุกหนักนะ เนี่ย บอกเลยว่ารถยังสภาพสวยพร้อมใช้งานเหมือนกันนะ คันนี้นะ เท่าที่ผมดูเนี่ย ก็ถือว่าสภาพคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะอาจจะมาพูดติดๆขัดๆบ้างเพราะไม่ได้พูดหลายวันแล้วดีใจไงครับจากรีวิวรถ <laughs> เอาเดี๋ยวพาดูคันซีกันบ้างครับผมนะว่ารถเป็นยังไง นี่ครับคันซีก็เคยมีการเสริมแหนบบ้างแต่ว่าไม่เคยมีการบรรทุกหนักนะ เพราะว่ารถยังสวยทรงดีทรงเดิมนะนี่เห็นไหม คันซีสภาพสวยดูดีนะครับนะพื้นกระบะไม่มีผุไม่พังไม่มีกร่อนเลยให้ดูครับ เนี่ยรถยังสภาพสวยดูดีนะการันตีเลยว่ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนะอาจจะมีหอยหะหอยขีดข่วนบ้างตรงนี้นะครับนะ นี่เห็นไหม นี่อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะครับตามกาลเวลานี่ ขายตามสภาพนะพวกนี้นี่ เนี่ยถ้าทำสีใหม่ก็ขายเกือบเป็นแสนได้เลยนะคันนี้นะบอกเลยคันนี้ สวยๆนะครับแต่ขายไปถึงแสนนะครับหนูนะนี่ มาดูคันซีกันบ้างครับนี่ คันซีเท้าสวยดูดีนะครับรถอาจจะเคยมีการเสริมแหนบบ้างนะครับนะแต่ว่าถอดออกบ้างไปแล้วนะนี่เห็นไหม เนี่ยโอเคนะแต่ว่ายังขับดีนะแต่บอกเลยว่าเสริมลงเสริมแหนบอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าไม่ได้มีการดามคันซี นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นธรรมดานะบางคนเขาก็ต้องการรถแคปไปทำมาหากินอยู่แล้วนะครับจะต้องเข้าใจ นะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวพาดูภายในฝั่งขับกันบ้างครับรถเป็นยังไง โอ้ติ๊กเกอร์ BDI อยู่ครบอ่ะ คือเดิมมากเลยนะครับผมนะ นี่นะครับให้ดูภายใน แผงประตูก็ถือว่าสวยนะข้างนี้นี่ สวยงามเลยนะนะสภาพสวยๆนี่ นะครับนะรถเนี่ยโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับนะนี่ แต่ว่ามันแกะยากผมเลยไม่แกะนะแต่ว่าโครงสร้างตัวถังเดิมรับประกันได้นะ นี่ เดิมๆนะ เบาะก็อาจจะมีรอยยับยุยี่บ้างนะนี่ตามกาลเวลาแต่ว่าเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับนะหายากนะครับเนี่ยจะไปหุ้มใหม่เลย นะครับนะเบาะนี้บอกเลยว่าหายากนะมีคนถามซื้อผมด้วย add ไลน์มาถามผมอยู่แต่ผมไม่ขายนะเบาะเนี่ยเฉพาะเบาะอย่างเดียวนะ อ่ะ ให้ดูพวงมาลัยนะครับนะ เดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับรถเป็นยังไง ไม่ต้องเผาหัวครับสตาร์ทเลย โอเคครับเครื่องฟรีสตาร์ทง่าย บาทเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ พวงมาลัยก็อาจจะมีลอกรุ่นบ้างตามกาลเวลานะครับเด้อ แต่เป็นพวงมาลัย power นะนี่ พวงมาลัย power ดูงานเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในสวยๆนะนี่ วิทยุก็มีฟังมาให้เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์เบรกมือ ใช้งานได้ปกตินะครับนะ แต่ว่าเรือไม้ตัวนี้อาจจะมัวๆหน่อยนะผมใส่เขาเจ้าติดผ้าสุกองค์เจ้าไว้หลายขนาดครับผมเนาะ เนี่ย น้ำมันอะไรพวกนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยหมดเลย แต่ว่ารอบอาจจะเป็นเพี้ยนบ้างนะเนี่ย เลขไมล์550,000ครึ่งล้านโลแล้วนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมแกได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่แล้วนะนี่ เห็นไหม เปลี่ยนขั้นต่อไปนะครับ556นะ560,000โลค่อยเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นลูกค้านี่ซื้อไปนี่อีก10,000โลค่อยเปลี่ยนนะ จะบอกเลยว่าเจ้าของคนเดิมเขาดูแลรักษารถดีนะเบรกมือใช้งานได้ปกติแอร์เย็นแต่ว่าแอร์เนี่ยเวลาขับไปมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง มันจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแค่รำคาญเสียงเฉยๆนะอันนี้ไปทำเอาเอง นะครับแล้วคันนี้ครับ signature อย่างครับ นี่ครับไม่รู้ยันพระวัดไหนครับนี่โอ้โห ขับไปศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับพระคุ้มครอง โอ้จากวัดจากยันวัดพระเดชครับน้องพี่น้อง นครศรีธรรมราชพุ่นน่ะเอาสาธุด้วยครับเด้อ เอาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับว่ารถเป็นยังไงนะครับเนาะ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องเครื่องของเขาแล้วนะครับนะขนาดเครื่องยนต์ 2,504 นะครับนะ BD25 ฝาแดงครับเป็นเครื่องยนต์ฝาแดงรุ่นนี้เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับนะ ส่วนใหญ่ปี 41 เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ TD27 เพิ่มเข้ามานะครับนะแต่ BD25 เนี่ย เอาส่วนตัวนะเอาที่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันทนกว่า BD27 นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าด้วยนะนี่ ให้ดูเกจวัดนี่ เครื่องอาจจะมีควันบ้างตามกาลเวลาแต่บอกเลยว่าเครื่องยังแน่นยังฟิตนะครับนะขับทางไกลได้นะอันนี้รับประกันได้นะครับ BD25 ฝาแดงนะครับผมนะนี่ ให้ดูครับนี่ เครื่องนิ่งเนี่ยเร่งปั๊มให้ฟังนะครับเร่งเครื่องให้ฟัง ปั๊มสาย โอเคนะวนะ เครื่องฟิตเครื่องดีเดินเรียบนะวนะนี่ BD25 ฝาแดงนะครับ BD2 ส่วนมากจะเป็น TD27 เครื่องปี 41 ขึ้นไป 40 ขึ้นไปนะแต่ BD25 ฝาแดงนี่คือว่าหายากมากนะนะและปีใหม่ด้วยนะคันนี้ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีซอกไม่มีซึมไม่มีสึกไม่มีเยิ้มพวงมาลัยเป็น power กระปุกเหล็กเดิมแท้จากโรงงานนะ เนี่ยปั๊มปั่นพวงมาลัย power อยู่ตรงนี้นะนี่ ให้ดูครับคานนงคานในนะครับเดิมเดิมนะ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานไอเนี่ยหลุดง่ายมากเลยนะครับนะแต่อันนี้เป็นของแท้จากโรงงานยังอยู่นะติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับ คานในเดิมๆนะครับรถไม่เคยมีการโดนชนหนักเลยนะเดิมๆ แล้วก็ไม่เคยมีการโดนชนหน้าด้วยนะครับนะคานหน้าเดิมนะครับสีเสมอกันเวลาดูรถเนี่ยสีเสมอกันนะครับหมุนเป็นอาร์คอยู่ครบนะสีเสมอกันมากตัวนี้สีเสมอกันสีเท่ากันสีไม่เงาจนเกินไปนะ เนี่ยเห็นไหมครับคานหน้าเดิมนะ รับประกันได้เลยครับว่ารถไม่เคยมีการโดนชนหน้ามาเลยนะ หมายเลข security หน้าเครื่องอยู่ครบนะครับนะนี่ คานหน้าเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนมาเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเดิมๆเนี่ยนะครับนี่ให้ดูเลย ครับแผ่นกรองความร้อนยังอยู่นะครับเนี่ย แผ่นกรองความร้อนเนี่ยอาจจะมีลอกบ้างตามกาลเวลานะครับเด้อแต่ว่าแผ่นกรองความร้อนยังอยู่ครับฟังเสียงข้างนอกดูนะครับ แต่ชอบเครื่องคันนี้นะเสียงเครื่องมันดีนะครับ อ่ะ คันนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์กระบะแคปเข้าไร่เข้าสวนพาลูกพาหลานไปเที่ยวก็ได้แล้วนะพาลูกพาหลานพาเต้า นั่งแคปไปเที่ยวก็ด้วยก็ได้นะมีลูกมีหลานมีครอบครัวหลายก็ซื้อแคปไปใช้งานนะครับอ่ะคันนี้ขอโปรราคาเลยนะ คันนี้บุกขายในราคาเพียง 85,000 บาทนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับ 85,000 บาทนะครับคันนี้ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวนะครับไม่จับไฟแนนซ์นะครับนะขายสดอย่างเดียวนะครับ ซื้อสดต่อรองก็ได้นะครับนะคันนี้บอกว่าต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับบริการโอนให้ฟรีเหมือนเคยนะครับรถพร้อมใช้งานแบบนี้บริการให้ฟรีนะครับเดี๋ยวพาเอชั่นไปทดสอบการขี่กันนะครับว่ารถจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวพาทดสอบขับนะครับแต่ลืมบอกนะครับรุ่นพิเศษ คันนี้จะปรับพวงมาลัยได้นะครับนะเนี่ยจะมีสลักปลดล็อกข้างล่างเนี่ยเห็นไหม รุ่นนี้สามารถปรับพวงมาลัยสูงต่ำได้นะครับนะปกติ Big-m เนี่ยปรับไม่ได้นะนอกจากรุ่นพิเศษนะแสดงว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับปรับพวงมาลัยสูงต่ำได้นะครับนะ เดี๋ยวพาทดสอบขับกันครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับนะเห็นไหมไม่มีเสียงจี้จี้จี้นะเห็นไหม โอเคนะครับนะถ้าไม่รำคาญก็โอเคแต่ว่าแอร์เย็นนะ เดี๋ยวมาเข้าเกียร์ครับคลัตช์เหยียบ smooth นะไม่ฝืดไม่อะไรนะครับเข้าเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งโอเคนะ อ่านเกียร์ดี นะครับผม เมื่อกี้เนี่ยมันเสียงดังนะพอดีฝาท้ายปิดไม่แน่นนะ เกียร์สองนี่เกียร์ไม่ดีดนะ เนี่ยแล้วรอบจัดนะคันนี้รอบมันจัดดี เกียร์สาม โอเค เนี่ยแรงนะ BD25 คันนี้เลย แป๊บเดียวก็ขึ้นเลยอ่ะขึ้น8-90 เข็มไมล์ใช้งานได้ปกตินะเข็มไมล์ความเร็ว เห็นไหมนี่ เกียร์สี่แล้วครับโอ้โห รถขับดีมากคันนี้บอกเลยว่าขับเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยขับไปเมืองไปนาก็ได้การครับวันนี้ ได้การข้างหน้าครับ เกียร์ห้าครับ โอ้โห เกียร์ห้าก็ยังขับจริงแจ๋วนะครับเนี่ยเดี๋ยวทดสอบช่วงล่างให้ดูครับ ต้นหลุมนะครับเนี่ยเบรกดีนะครับนะ โอเค โอ้ ช่วงล่างนุ่มอ่ะนิสสันผมชอบอย่างหนึ่งถึงช่วงล่างมันจะแข็งแต่ว่าเวลามันลงหลุมเนี่ย สมรรถนะคือดีมากนะดีเยี่ยมนะครับ โอเค นะครับขอปิดคลิปหน่อย นะครับผมเนี่ยพวงมาลัย power เร็วง่ายเร็วคล่องนะผมนะ เนี่ยขอปิดคลิปหน่อยละกันนะ ครับ ร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านเก่งรถบ้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านท่านสามารถเอาชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map ไปเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านตั้งอยู่ตำบลดงขวางร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมนะครับนะใครอยู่บริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับ บริเวณใกล้เคียงแวะมาดูกันได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับยินดีให้บริการครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะต้องขอบคุณ FC ท่านมากๆครับที่เป็นกำลังใจกับเราช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวจนถึงปัจจุบันนี้จนถึงผู้ติดตามถึง 17,000 sub แล้วนะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัว กลับบ้านไปทำงานต่อนะพรุ่งนี้ก็จะตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปต่อเลยครับขอบคุณครับผมเราชมเราฟังจนจบครับผม